สวัสดีครับพี่น้องครับ จากแอดมินคนบ้านนาครับ อันนี้ก็มาซ่อมเบิงเนาะในเรื่องของ ฝนฟ้าอากาศ ในช่วงเข้าหน้าฝนเนาะ นะครับพี่น้อง ใช้คำว่าเข้าก็ได้เนาะเพราะว่า ถ้าเป็นเดือนไทยมันก็เดือน6เลยอันนี้เดือน5เนาะเดือน5เดือน6นี่ก็คือ หน้าฝนนะครับ ปลายเมษานี่ก็เป็น เดือน5ของ ฤกษ์ไทยเนาะประมาณนั้น นะครับ ตอนนี้มื้อนี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่26 เมษายน 2568ครับ ตรงกับวันเสาร์เลย นะครับ แอดมินก็สิมาเบิ่งว่า โอกาสเกิดฝนนะครับ มีบ่พี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จากแอป windy.com เนาะอันนี้ เอาเอิ่นชื่อเพิ่นจักหน่อย เพื่อผู้ใดอยากเบิ่งนะครับก็สามารถ เบิ่งได้เทิงใน PC แล้วก็ ในมือถือครับมือถือก็เป็นแอปนั่นแหละ windy.com ครับเขาเบิ่งได้เนาะ นะครับเบิ่งแบบ ธรรมดาหรือเบิ่งแบบพรีเมียมก็ได้พี่น้องกันเบิ่งใดมักเบิ่งแบบพรีเมียมก็สิมีค่าใช้จ่าย นะครับแต่ความละเอียด ก็สิมีหลายขึ้นเนาะไปศึกษาเด้อพี่น้องครับผู้ใด ได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับส่วนนี้เนาะ การเบิ่งฝนฟ้าอากาศก็ เน้นไปเรื่องของ การเดินทางพี่น้องครับสำคัญยิ่งนะครับ การท่องเที่ยวนะครับไปแล้วมันสิม่วนบ่ม่วนก็ขึ้นอยู่กับฝนนี่แหละพี่น้อง การเดินทางที่ปลอดภัยบ่ปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนเนาะเพราะถนนเวลาฝนตกมามันก็ลื่นมันก็มีความอันตรายนะครับ เพราะนั้น การเบิ่งฝนฟ้าไว้ก็เป็นเรื่องดีพี่น้องครับ ไปกันเลยพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ที่26นี่ตอนนี้ 7 โมงนะครับ อ๋ออีกอันนึงก็คือเรื่องของการ พืชพันธุ์ทางการเกษตรเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ผู้ใดก็เตรียมลงนาครับ เตรียมลงนาเตรียมพื้นที่แล้วก็ เรื่องของเกษตรกรเกษตรกรรม ปลูกพืชไว้ก็ท่าฝนพี่น้องครับบางมองก็สูบน้ำใส่บางมองก็ท่าพี่น้องครับ สิได้คำนวณเวลาถูกครับ ตามนั้นพี่น้องครับเสาร์ที่26ตอนนี้ 7 โมงอ่ะ8 9อันนี้อาจสิบ่ละเอียดเนาะถ้าผู้ใดใส่ แบบพรีเมียมนี่อาจจะได้รับความละเอียดสูงกว่าเด้อพี่น้องเด้อความละเอียดแต่ละช่วงเวลาที่สูงกว่าอันนี้แอดมินยังบ่ได้ใส่พรีเมียมก็อาจจะ แค่คาดการณ์เนาะ เอาเบิ่งคร่าวๆพี่น้องครับในมื้อนี้ครับ ตอนนี้ฝนก่อโตอยู่หม้องใดพี่น้องแถวๆทาง มะลิดเนาะ ทางเมียนมาเพิ่นแล้วก็ทางอ่าวไทยของเฮาก็คือภาคตะวันออกนะครับในช่วง9 โมง เพิ่นไปทางใดพี่น้องฝนชุดนี้นั่นเพิ่นเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกขึ้นไปทางอีสานตอนล่างแล้วก็เข้าสู่อีสานตอนบน ขึ้นไปเรื่อยๆจนฮอดสปป.ลาวในช่วง เที่ยงคืน จั่งใดจังมาว่ากันอีกเที่ยนึง เฮามาเบิ่งภาพรวมกันพี่น้องว่า กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกไว้ว่าจั่งใดเนาะ ในช่วง7วันนี้นะครับคาดหมายอากาศ7มื้อ ข้างหน้าเป็นจั่งใดพี่น้อง <coughs> นี่เพิ่นบอกว่าคาดหมายอากาศ7วันแบบ อินโฟกราฟิกว่าซั่น กลับมาเบิ่งนำกันพี่น้องเพื่อบางคนอาจสิ บ่ได้มีโอกาส เข้ามาอ่านในเว็บไซต์เพิ่นเนาะก็ ฟังจาก แอดมินก็ได้พี่น้องครับ ช่วงระหว่างวันที่25เมษายน ถึง1พฤษภาคม2568ครับ ในช่วงวันที่26เมษายนถึง1พฤษภาคมเนาะอันนี้เพิ่นบอกไว้ว่า บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองเมื่อวานก็มีเลยพี่น้องครับ ลมกรรโชกแรง ลูกเห็บตกแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งครับรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ บางพื้นที่พี่น้องครับ เนื่องจากในช่วงวันที่26ถึง27เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ เฮ็ดให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีโอกาสร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับจะมีคลื่นกระแส ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ยังคงมีแนวพัดสอบของลมพัดตะวันออกเฉียงใต้และก็ลม ตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม ในบริเวณดังกล่าวในช่วงวันที่28เมษายนถึง1พฤษภาคมครับวันนี้26เนาะ27 28ก็แสดงว่าประมาณ วันจันทร์พี่น้องครับ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่25ถึง28เมษายน ลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลม ใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ในขณะที่ลม ตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน เฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ส่วนในช่วงวันที่29เมษายนถึง1พฤษภาคม ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามัน เฮ็ดให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับคลื่น ลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับอันนี้ข้อสำคัญเนาะที่เพิ่นระบุไว้เนาะ ข้อควรระวังครับในช่วงวันที่26เมษายนถึง1พฤษภาคม ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนครับ ที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และบ่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะครับสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ในช่วงนี้ครับส่วนในช่วงวันที่25ถึง28ขอให้ประชาชน บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม <coughs> อันนี้คือการคาดหมายเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่เฮาก็มาเบิ่งในส่วนของ ฝนฟ้า นี่พี่น้องกันว่าฝนและฟ้าผ่าในส่วนของเว็บไซต์ windy.com เนาะนะครับเมื่อกี้เบิ่งแนวทาง เบื้องต้นไปแล้วพี่น้องครับว่าลักษณะการ เคลื่อนที่ของกลุ่มฝนไปทางไหนพี่น้องครับ ไปกันเลยพี่น้องครับบัดนี้เฮามาไล่กันนะครับ ในวันเสาร์ที่26วันนี้วันเสาร์เนาะสำหรับผู้ที่เดินทางอยู่ถ้า เห็นคลิปนี้กะ เบิ่งได้พี่น้องว่าโซนไหนที่ พี่น้องกำลังอยู่นะครับเรามีโอกาสเกิดฝนไก่ระวังนิดนึงนะครับนี่ ช่วงนี้ 11 นาฬิกาครับ ถ้า 12 นาฬิกา ฝนสิเริ่มเข้าแล้วครับที่ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดเนาะ แถวระยองขึ้นมาทางพี่ สระแก้วทางอย่างพี่น้องครับโซนนี้คือตอนนี้ฝนเข้าในช่วง 13 นาฬิกาภาคตะวันออกแล้วก็ ภาคใต้ เกือบทั่วภูมิภาคเนาะก็ ตกเป็นบางหม่องนะครับซึ่งมันมามีแนวพัดมาจาก ส่วนของ ทะเลอันดามันเนาะที่ทางพี่น้องครับ ทาง มะลิด เอาอันนี้อ่าวไทยเนาะพี่น้องครับทางมะลิดก็คือทางพม่าเมียนมาเพิ่นก็มีฝนคือกันก็ส่งผลต่อท้องเฮานี่แหละครับ พัดมาแนวนี้ครับเบิ่งทิศทางก็ได้ครับ14 15เห็นบ่เข้ามาแล้วครับจาก ที่เพิ่นเข้าภาคตะวันออกเนาะ ก็เคลื่อนขึ้นมาครับพี่น้องครับ เคลื่อนไปทางภาค อีสานตอนล่างครับบ่ว่าสิเป็นโคราช สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับอันนี้กำลังเข้าบุรีรัมย์กับสุรินทร์ครับนี่ผ่านลพบุรีมาแล้วครับพี่น้องครับในช่วง 15 นาฬิกาครับ ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะส่วนภาคกลางเพิ่นก็เข้าคือกันพี่น้องภาคตะวันออกก็เข้าอยู่ในช่วงทองผาภูมินี่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะเท่าที่แอดมินสังเกตเนาะการไปแบบนี้คือน่าที่มีลมแห้งเลยพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งลมบ่ก็เบิ่งลมก็เทียบกันก็สิมีลมแห้งเนาะพี่น้องครับ แต่แอดมินก็บ่สันทัดเรื่องลมครับก็สิเบิ่งในส่วนของฝนฟ้าผ่าเป็นหลักนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับฝนตกในพื้นที่ของแอดมินเองนะครับ นี่ใกล้สิฮอดแล้วแอดมินอยู่ขอนแก่นนี่แหละพี่น้องครับ ลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้ฝนที่มาฮอดแอดมินจักโมงพี่น้องครับตอนนี้ 15 นาฬิกา 16 17นี่ ก็ยัง 17 นาฬิกาเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลาง ภาคตะวันตกนะครับ ส่วน 18 เริ่มเคลื่อนเลยพี่น้องครับ 18 นาฬิกานี่เริ่มเคลื่อนออกจากภาคกลางครับขึ้นไปทางภาคเหนือตอนล่าง <coughs> ภาคอีสานตอนล่างล่ะเข้าสู่อีสานกลางครับคือขอนแก่นเนาะ นะครับ ที่ไปอีสานตอนบนแล้วครับผ่านสุรินทร์ อุบลราชธานี บุรีรัมย์ศรีสะเกษนี่ยโสธรพี่น้องครับกำลังไปแล้วนะครับในช่วง 18 นาฬิกาแสดงว่าแอดมินโดนแน่นอนก็คือช่วง 17-18 นาฬิกามีโอกาสฝนตกชัดเจนเนาะอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ แต่ว่าชัยภูมิมาเนี่ยชัยภูมิชุมแพ หนองเรือ เขาขอนแก่น กะออกมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะร้อยเอ็ด ยโสธรกาฬสินธุ์มหาสารคามประมาณนั้นพี่น้องครับ ส่วนภาคเหนือเองก็ที่อยู่พิษณุโลกลมสักอันนี้คือเข้าถึง ช่วง 18 นาฬิกาของมื้อนี้ได้พี่น้องเสาร์ที่ 26 นะครับ แล้วก็ หมองอื่นเนี่ยพี่น้องครับต้นภาคใต้เพิ่นก็สิมีประปรายเนาะก็สิมีอยู่แล้วส่วนภาคกลางก็เปิดออกไป นะครับภาคเหนือก็ยังท่านได้ไปฮอดอีกนิดนึงพี่น้องครับ เบิ่งต่อพี่น้องครับ18 19 20เคลื่อนไปแล้วครับ18 19 20เคลื่อนขึ้นไปครับเคลื่อนจากส่วนอีสานตอนล่างขึ้นไปเคลื่อนอีสานตอนบนนะครับแต่ก็บ่ฮอด ภาคเหนือตอนบนดอกพี่น้องฮอดแค่ช่วงอุตรดิตถ์ผ่านไปท่อง <coughs> ผ่านออกไปแล้วก็ไปสปป.ลาวเนาะนะครับ ออกไปทางเวียงจันทน์ ผ่านลมสักผ่านพิโลกออกไปผ่านขอนแก่นผ่านอุดรไปพี่น้องครับผ่าน แถว สกลนครส่งสีแห้งเนาะในช่วง2 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะสีเหลืองนี่ มีฝนชัดเจนนะแล้วก็ออกไปสู่สปป.ลาวในช่วง2 ทุ่มพี่น้องครับ เบิ่งต่อกันพี่น้องในช่วง2 ทุ่มเป็นยังไงเนาะ2 ทุ่ม กับพื้นที่อื่นเปิดเหมือนเนาะเพราะว่าที่เป็นภาคใต้ ภาคกลางตะวันออกตะวันตกเหนือตอนบนครับตอนนี้ก็ที่มีอีสานตอนบนเท่านั้นที่พอจะมีฝนให้เห็นเนาะประมาณนี้พี่น้องครับแถวสกลนครนะครับ21 22 นาฬิกา23 นาฬิกา ก็ยังอยู่เนาะอันนี้คือกราฟิกเพิ่นตั้งแต่เคลื่อนเนาะเขาก็เบิ่งตอนเพิ่นเคลื่อนเห็นบ่เพิ่นที่เคลื่อนออกในช่วงเที่ยงคืนประมาณ5 ทุ่มพี่น้องครับ23 นาฬิกาเริ่มเคลื่อนออกไปสู่สปป.ลาวในคืนวันเสาร์ที่26นะครับ เอาเป็นว่าพื้นที่ ในส่วนของ เขตประเทศไทยเฮาเริ่ม ว่าเขาเรียกว่าเริ่ม บ่มีฝนแล้วเนาะในช่วง อาทิตย์ที่27ตี 1ตี 2มานี่เริ่มบ่มีฝนแต่ว่าเริ่มสิเห็นเขามาอีกเทื่อนึงตอนเช้าครับพี่น้อง ของวันอาทิตย์ที่27มาทางไหนพี่น้องครับ นี่ เข้ามาทางอ่าวไทยครับพี่น้องทางภาคกลางภาคตะวันออกเนาะแล้วก็ภาคใต้โฮมกันมาแล้วก็เข้าอีกส่วนหนึ่งก็คือ แถวภาคอีสานตอนล่างอุบลราชธานีซึ่งมาจาก กัมพูชาแล้วก็ ส่วนใต้ของประเทศลาวเนาะสปป.ลาวเฮานะครับ ในช่วงไหนครับ8โมงเช้าของอาทิตย์ที่27 9โมง10โมง เตยออกครับจนฮอด11นาฬิกาแต่ว่าฝนส่วนใหญ่ที่ อยู่ในภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกนะครับยังบ่ไปไสแต่ว่าก็มีบางส่วน ที่เคลื่อนขึ้นไปทาง ภาคกลางบางส่วนเนาะอีสานตอนบนแถวๆลมสักนะครับภาคเหนือก็เป็นแถวเชียงใหม่ซึ่งมัน บางพี่น้องครับประมาณ 10-20% หน่อยอยู่นะครับในช่วง 11 12 13นาฬิกา14นาฬิกาจังที่เห็นชัดเจนอยู่ในช่วง ภาคใต้ครับแถวชุมพรเนาะลงมานี่นะครับมีโอกาสเกิดฝนในวันอาทิตย์ที่27ช่วง หลังเที่ยงพี่น้องครับบ่าย 2มารวมถึงอีสานตอนล่างบ่ว่าสิเป็นสุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับส่วนนี้เนาะ ชัดเจนว่ามีโอกาสเกิดฝนสูงนะครับแล้วก็ส่วน โคราชนะครับที่เชื่อมต่อกับภาคกลางเนาะ ภาคอีสานตอนล่างมาหาภาคกลางพี่น้องครับ แถวโคราชพระนครศรีอยุธยานะครับปราจีนบุรีสระบุรีนะครับ โซนนี้มีโอกาสเกิดฝนในช่วง 14 นาฬิกาเนาะ รวมถึงภาคเหนือตอนบนนะครับที่ติดกับสปป.ลาวทางอุตรดิตถ์ นี่โซนนี้ครับน่าน ขึ้นไปนี่เนาะ ประมาณนี้พี่น้องครับ ในช่วง 14 นาฬิกาเบิ่งต่อในช่วง 15 16 17 นาฬิกาเปิดออกพี่น้องบ่ได้ เขาเรียกว่าหนาแน่นเนาะ <coughs> เปิดออกไปแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนอยู่ในส่วนเขตของภาคกลางนะครับ สระแก้ว พระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกก็อยู่ที่ สวนผึ้งกาญจนบุรีในช่วง 19 นาฬิกา ของวันอาทิตย์ที่ 27 ภาคอีสานก็จะเป็นส่วนของชัยภูมิ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับชุมแพขอนแก่นซึ่งยังบ่ ถือว่ายังบ่เยอะพี่น้องครับเป็นประปราย นะครับอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับยังมากกะลิ่นพี่น้องครับตรงนี้ ส่วนเวลา20 21 นาฬิกา เปิดออกแล้วพี่น้องครับ ท้องฟ้าโล่งแล้วฮะไปต่อยาวๆเลยครับจนกว่าสิมีฝนอีกในช่วงใดพี่น้องครับ ช่วง 10เดี๋ยวได้พี่น้องเร็วไปหน่อยเดี๋ยวหยุดไว้ก่อน ในคืนเดี๋ยวก็วันจันทร์ที่28เนาะ ขอย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ช่วง วันที่27นี่ก็คือมันเปิดออกในช่วง เที่ยงคืนเนาะ ไปสู่คืนวันที่28นะครับ ก็เริ่มที่จะ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกเทีนึงในช่วง 11 นาฬิกาของวันที่28พี่น้องครับ โอ้อันนี้มาแห้งพี่น้องครับ ตามพยากรณ์ของกรมอุตุเพิ่นบอกไว้เนาะ เดี๋ยวนะแอดมินย้อนกลับไปอีกนิดนึงก่อน ช่วงวันที่28 25ถึง28นี่ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมพัดใต้อ่าวไทย ปกคลุมทะเลอันดามันเฮ็ดให้มีฝนตกหนักบางแห่งโอเค ครับพี่น้องครับตามนั้นนะครับ นั่นหมายถึงว่าช่วงวันจันทร์ที่28เวลา 16 นาฬิกามีฝนตกหนักทั่วพื้นที่พี่น้องครับทั่วพื้นที่นะครับใส่คำว่าทั่วเลยนะครับอาจจะมีบางช่วงนะครับ บางช่วงที่มันยังบ่ไปฮอดก็คือแถวอุบลยังบ่ฮอดในช่วง18แต่ว่า ทั่วพื้นที่นี่คลุมหมดเนาะนะครับเดี๋ยวเบิ่งต่อพี่น้องครับ19เอ้ย17เห็นบ่ครับพี่น้องทั่วอยู่นะครับมันก็ค่อยๆเคลื่อนมาตรงที่เขาแล้วก็เคลื่อนออกเนาะ17 18 19 20นะครับแล้วก็ มา คอนกันอยู่ในช่วงวันที่28วันจันทร์ที่28เนาะ4ทุ่ม หนักชัดเจนอยู่ที่ ตั้งแต่ภาคเหนือลงมาเนาะเป็นกระจุกกันอยู่คืออุตรดิตถ์ พิษณุโลก วิเชียรบุรีแถวนี้นะครับสุรินทร์นะครับ อุบลราชธานี แล้วก็มาที่สปป.ลาวปากเซ นะครับจันทร์ที่28 4ทุ่ม นะมื้อนี้26 27 28เดี๋ยวแอดมินก็สิเบิ่งฮอดแค่29 30ก็พอเนาะพี่น้องนะครับ ย่าไปอีกนิดนึงนะเพราะช่วงนี้น่าสิเป็น เริ่มเข้า ช่วงที่จะมีฝนใดเนาะแต่ว่าก็เบิ่งแล้วขอนแก่นก็แทบสิ บ่เจอเลยพี่น้องเต็มที่ก็สิมื้อนี้ประมาณช่วงแรกนะครับน่าสิประมาณนั้น นะครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนจนถึงวันที่29ครับ ไปทาง อีสานตอนบนแล้วก็ พัดกลับมาอีกเทื่อนึงกับมาทางภาคเหนือเนาะพี่น้องเหนือตอน บนขึ้นไปครับในช่วงวันอาทิตย์ที่29วันอังคารที่29ครับช่วง 17 นาฬิกานะครับจังสิมีฝนอีกชุดหนึ่งมาทางภาคตะวันออกภาคเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบน ลงมานะครับ17 18นะครับ ยังอยู่ที่ส่วนอีสานตอนบนเนาะเป็นส่วนใหญ่นะครับ23 ทุ่ม เที่ยงคืน โอเคนะครับก็เปิดออกอีกทีนึงนะครับ ส่วนวันที่30ก็ บางๆพี่น้องบ่มีหยังส่วนมากเอาเดี๋ยวเด้อวันที่30เวลาบ่ายโมงนะครับช่วงเที่ยงมา ฝนที่มาจาก ตอนบนพี่น้องครับคือมาจากเมียนมาแล้วก็มาจากฝั่งสปป.ลาวพัตตะบองเหมือนบ่พี่น้องหลวงพระบางเนาะทางนั้นเนาะ มาทางอีสานตอนบนภาคเหนือนะครับบ่าย2บ่าย3คุ้มภาคอีสานตอนบนนะครับ ขอนแก่นอุดรโอเคนี่ วันพุธที่30นะครับมีโอกาสมีฝนที่ ภาคเหนือเลยขอนแก่นอุดรเนาะเดี๋ยวแอดมินเบิ่งอีกนิดนึงก่อน17 18โอเค กับเคลื่อนมาชัดเจนว่าเคลื่อนมาทาง ตอนบนอุดรขอนแก่น ชัยภูมิเนาะลงมาทาง โซนนี้ก็ที่เป็น บ้านไผ่เนาะ แล้วก็เคลื่อนลงมาทาง บุรีรัมย์ โอเคแสดงว่าเท่าที่แอดมินเบิ่งอยู่นี่มีแค่2มือชัดเจน ที่โอกาสขอนแก่นจะมีฝนครับก็คือ มื้อนี้26มื้อนี้เท่านั้นพี่น้องครับ26ช่วงใดพี่น้อง ช่วง ค่ำๆนี่ช่วงประมาณนี้พี่น้องครับ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาแค่นี้นะครับแล้วก็อีกเทื่อนึงนะครับแอดมินเบิ่งไปยาวๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นการทบทวนอีกเทื่อนึงนะครับ เบิ่งยาวโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่ในขอนแก่นจริงๆแล้ว ที่26แล้วก็27เดี๋ยวได้พี่น้อง มือสะดุดไปขอโทษทีนะครับ26แล้วก็วันที่27อีกเทื่อนึงครับ อยู่ในช่วงเวลาไหนครับ 16 นาฬิกาตอนแรกคือกันครับพี่น้องครับแต่ว่าเบิ่งแล้วมันบางมากเลย นะครับแล้วก็วันที่ อันนี้เบิ่งแบบ สปีดนะพี่น้องครับมีความคลาดเคลื่อนสูงอยู่แล้วนะครับเนื่องจากแอดมินบ่ได้ใส่พรีเมียมเนาะ ค่ะเบิ่งคร่าวๆแล้วก็วันที่28 16 นาฬิกาซึ่ง มันก็บ่ฮอดพี่น้องเท่าที่นี่วันที่28ทุ่มหนึ่งมีโอกาสเกิดครับเห็นบ่ อันนี้โซนของผู้ใดก็เบิ่งอีกเทื่อนึงได้พี่น้องครับ 29ก็มีนิดหน่อยครับนิดหน่อย เบาบางเนาะ29บ่าย2มีโอกาส บ่าย2นิดนึงนะครับ แล้วก็30พี่น้องครับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าวันที่30เคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับแอดมินโฟกัสที่ขอนแก่นเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับโซนที่แอดมิน เบิ่งว่ามีโอกาสเกิดบ่นะครับเพราะแอดมินอยู่ขอนแก่นครับคนอื่นอยู่หม่องอื่นก็โฟกัสจุดของFC ไปได้พี่น้องว่าตรงใดที่เจ้าของอยู่มีโอกาสเกิดเนี่ยแอดมินก็มองไว้แค่นี้นะครับ มีโอกาสเกิดอยู่ 3-4 มื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าความหนาแน่น ก็บ่ปานใดพี่น้องครับ แล้วก็ส่วนโดยส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงบ่ายไปเนาะ บ่าย 2 17 18 19 นาฬิกาประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับ คลิปนี้นะพี่น้องครับก็ เบิ่งไว้เพื่อ เขาเรียกว่าเบิ่งฟ้าฝนเนาะในช่วงหน้าฝนนะครับ สำหรับผู้เดินทางค่ะเบิ่งไว้นิดนึงก็ดีครับเพราะว่าช่วงที่เราเดินทางอาจจะเป็นช่วงที่ฝนตก เราก็หลีกเลี่ยงจักหน่อยนะครับอาจจะเดินทางก่อน หรือรอให้ฝนเปิดออกก่อนก็ได้พี่น้องครับเพราะถ้าเราเบิ่งล่วงหน้ารู้แล้วเราสามารถ ที่จะ หยุดบ่ต้องแล่นฝ่าฝนก็ได้พี่น้องครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่า โอกาสเกิดฝนจากชั่วโมงเนาะอาจจะพักก่อนนะครับตามปั๊มตามหยัง นะครับหรือ เลือกที่จะเดินทางก่อนนะครับก็ปลอดภัยกว่า โอเคพี่น้องจังได้พ้อกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ